ไม่ยอมขึ้นจิบนะ คนสองเล สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูปลาที่แถวบางหอยนะครับ บางหอยนครนายกนะฮะพอดีมีพวกโทรบอกว่าคลองสายนี้นะฮะมัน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 มีปลาช่อนปลาชะโดเยอะนะฮะแต่ว่านี้ผมมาสายฮะ <laughs> มัวตื่นสายเมื่อคืนทำงานดึกก็เลยตื่นสายวันนี้ก็เลยมาสายหน่อย ไม่รู้จะมีตัวให้เรายิงหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับมากับช่างเต้ยลำใหม่นี่ฮะนี่ครับส่วนบรรยากาศเนี่ยฝั่งนู้นนะมันจะเป็นคลองเลี้ยวไปเรื่อยๆเลี้ยวไปเรื่อยฝั่งทางขวามือนี่ก็จะเป็นบ่อปลาของชาวบ้านเขานะฝั่งทางขวามือเป็นบ่อปลาเยอะนะตรงนี้เป็นคลองนะเขาบอกว่าปลานิลปลาทับทิมใหญ่ๆก็มีนะแต่ว่าไม่รู้จะเจอหรือเปล่าวันนี้ เพราะว่ามาสายสำหรับท่านไหนที่กดติดตามกันไว้แล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามกันไว้ด้วย จะได้ไปยิงปลาด้วยกันนะ <laughs> โอเค ติดตามดูนะว่าจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ยอมจิบน้ำเว้ยเข้ามาใต้หญ้าแล้วโอ้โห โอ้โห ตัวไหนดูดึง โดนแล้วครับ โดนแล้วมองไกลๆไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่นะน่าจะ น่าจะตัวใช้ได้อยู่ไม่รู้ไอ้ช่อนเลยโด โอ้โห ยิงไกลมากเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อน ลงก่อนอึ๊บ เดี๋ยววางปืนไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเดินเหยียบปืนอีก โอ้โห ยังไกล สาวคนดีกว่าเดี๋ยวไปพันอีก ไม่รู้โดนตรงไหนนะ สาวไปเลยดีกว่า ออกวางออกวางนี่ โอ้หายท้องวิ่งไปแล้วก็หายท้อง เนี่ย โอ้ตัวดีนะ โอ้ยโอ้ยช่อนนะช่อนนะตัวดีครับนี่ฮะ โอ้ โอ้ โอ้โหติดขี้เลนบานเลย <laughs> ไอช่อนนะ ยิงเข้าไหนวะเนี่ย โอ้ กรอกปลา <laughs> มันขึ้นโอ้โหนึกว่ากรอกปากนี่ครับเข้า เข้าแผลนี้ครับกลางแก้มเหมือนเดิมฮะขึ้นจิบ แหม นี่ครับ เข้าแผลนี้เดี๋ยว ขี้ดินเต็มเลย ไอช่อนไอช่อน เดี๋ยวเดี๋ยวปลดกล้องออกมาถ่ายให้มันจะชัดเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวจะ โดนว่าอีกว่า <laughs> นี่ฮะ ตัวเลือตัวเป็นโลฮะเนี่ยครับ เดี๋ยวจะโดนหาว่าถ่ายรูปปลาไม่ชัดนะเนี่ยเอาถอดกล้องออกมาจากหัว เดี๋ยวก็ใส่ใหม่โอเค เนี่ย ตัวดี อ้วนตุ๊บ โอเคครับเดี๋ยวเอาปลาไปเก็บก่อนนะ ไม่ยอมขึ้นจิบว่ายเข้าหญ้าไปแล้ว นู่นนะออกมาแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่ออกมาแล้ว ตัวใหญ่ออกมาแล้ว ว่ายมาอีกหน่อยออกมาอีกหน่อยนึง หันหน้าให้นะ หันหน้าให้ หันหน้าให้ยิงยาก ไม่ยอมจิบน้ำครับ หันหันข้างแล้วแต่ไม่ยอมจิบน้ำไม่ ไปไหนวะ ไปไหนนะ หันข้างแล้วเมื่อกี้แต่ไม่ยอมจิบน้ำอีกโอ้ บัดซบ ไม่ยอมขึ้นจิบน้ำไอ้สัตว์ไม่โดน อ๋อโดนเว้ย โดนโดนไม่ยอมขึ้นจิบน้ำไอ้ห่า อยู่พื้นโดนโดนโดนลากสายแล้วนั่น โอ้โหแน่นอนจริงว่ะกระบอกนี้ แล้วก็ไม่โดนเมื่อกี้ โอ้โหอยู่ติดพื้นเลย โดนเฉย ตัวสวยอยู่นะ โอ้ตัวสวยอยู่ <laughs> เฮ้ยสายติดฟัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวปลดปลาก่อนแต่ค่อยเคลียร์สายทีหลัง ตัวดีอยู่นะ <laughs> ติด หญ้าขึ้นมาติดสวะขึ้นมาเต็มเลย เฮ้ยเลอะเลย นี่ครับมันอยู่ติดดินเลย อยู่ติดพื้นเลยเมื่อกี้ นี่ กดเข้าข้างหลังเนี่ยเข้าแผลตรงนี้นี่ อยู่ติดพื้นเลยเมื่อกี้ เเดี๋ยว ให้ดูปลาชัดๆก่อน เดี๋ยวปลดกล้องให้ดูปลาชัดๆนะเพราะว่า เพราะพวกชอบว่าผมถ่ายปลาไม่ค่อยเห็นนะผมยกขึ้นมาแล้วบางทีมันก็เลยหัวเลยอะไรมั่งอันเนี้ย นี่ครับผมเห็นแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมไปเก็บปลาก่อน ครับผมตอนนี้เราก็ <laughs> เฝ้ากันมาก็ประมาณสัก สองชั่วโมงน่าจะได้แล้ว <laughs> ประมาณสองชั่วโมงฮะ มันมันก็ยังพอมีตัวนะแต่บางทีมันขึ้นแล้วผมยิงไม่ทัน ถ้ามันเริ่มจะร้อนแล้ว เดี๋ยวผมต้องกลับไปให้ข้าวไก่นะ ไปให้ข้าวไก่ ก่อน เดี๋ยวไปดูปลากันนะครับว่าเราได้กี่ตัวเดี๋ยวผมจะจะปิดคลิปไปจากนี่เลยนะ ไม่รอไปปิดคลิปที่บ้านนะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวจะไปปิดคลิปที่นี่เลย เห็นไหม ผมจะพาขึ้นไปดูปลาเลย นี่ครับผมปลาที่เราได้วันนี้นะนี่ครับผม ช่อนนะครับ เฮ้ยสวยนะตัวหนึ่งก็ประมาณ ตัวใหญ่นี่ประมาณสักเกือบเกือบโลนะ แล้วก็ตัวเล็กนี่ประมาณสักเจ็ดขีดน่าจะได้ <laughs> โอเคครับผมต้องปิดคลิปไว้เลยเพราะว่า ไม่รู้จะกลับบ้านถึงกี่โมงเดี๋ยวไปถึงมืดอีกเพราะว่าไปแวะเล้าไก่นะไปแวะให้ข้าวไก่ที่สวน โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คนสองเลสวัสดีครับ พอได้ต้มแล้วพอได้ต้ม